ณท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มีเมฆตัวน้อยลอยอยู่เพียงลำพัง เขาเป็นเมฆใจดีที่เฝ้ามองโลกด้านล่าง ด้วยสายตาอบอุ่น แม้ไม่มีเพื่อน แต่เมฆก็ยังยิ้มได้เสมอ เพราะเขารู้ว่า วันหนึ่งเขาจะมีโอกาสช่วยเหลือผืนแผ่นดิน เมื่อเมฆมองลงไป เขาเห็นพื้นดินแห้งแตกระแหง ไม่มีแม้แต่หญ้าสักต้นจะโผล่ขึ้นมา สัตว์น้อยใหญ่ต่างเงยหน้าหาน้ำฝนด้วยความหวัง เมฆเริ่มรู้สึกว่า ถึงเวลาที่เขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เมฆเริ่มรวบรวมละอองไอน้ำจากรอบตัว เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะกลายเป็นเมฆฝน แม้จะเหนื่อย แต่หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยพลัง เพราะเขารู้ว่า โลกเบื้องล่างต้องการเขา เมฆตัวน้อยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มอ้วนขึ้น หนักแน่นขึ้นและเข้มขึ้น แต่ในแววตา ยังเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่น เมฆจะเป็นฝนให้ได้ เพื่อชีวิตของผืนดินเบื้องล่าง ลมแรงพัดผ่าน ทำให้เมฆสั่นไหวไปมา เสียงของลมเหมือนจะบอกให้เขาล้มเลิก แต่เมฆไม่ยอมแพ้ เขาฝืนแรงลมด้วยความกล้า เพราะสิ่งที่รอเขาอยู่ คือความหวังของผืนดิน เมฆเต็มไปด้วยน้ำฝนจนเกือบล้น ตัวเขาหนักขึ้นมืดขึ้นแต่ใจยังสว่าง เขารู้ว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะเปลี่ยน เขาจะได้ทำหน้าที่เพื่อโลกที่เขารัก หยดน้ำฝนแรกค่อยๆร่วงหล่นจากตัวเมฆ เสียงเบาๆดัง ติ๋ง ลงบนพื้นดินที่รอคอย เมฆยิ้มอย่างอ่อนโยน เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมีความหมาย นี่คือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ จากละอองเบาๆ กลายเป็นสายฝนโปรยปราย เมฆปล่อยน้ำทั้งหมดที่เขามี ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก เสียงฝนตกดังก้องไปทั่วผืนแผ่นดิน ธรรมชาติกำลังรับพลังจากความเสียสละของเขา จากพื้นดินแห้งแล้ง กลายเป็นผืนดินสีเขียว เมล็ดพันธุ์ตื่นขึ้น เบิกบานเพราะฝนแห่งชีวิต เมฆมองลงมาและยิ้มอย่างภูมิใจ เขารู้ว่าเขาได้กลายเป็นผู้ให้ สัตว์น้อยใหญ่ออกมาจากที่หลบ พวกมันกระหายน้ำ และฝนก็มอบสิ่งนั้นให้ เมฆตัวน้อยกลายเป็นฮีโร่โดยไม่ต้องพูดคำใด เขาเพียงแค่เป็นตัวของเขา หลังจากฝนผ่านพ้นไป สายรุ้งก็ปรากฏบนท้องฟ้า แสงสีแห่งความหวังทอดผ่านหมู่ไม้เขียวชอุ่ม เมฆมองสายรุ้งแล้วหัวใจอบอุ่น เพราะรู้ว่าเขาได้สร้างบางสิ่งที่สวยงาม เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นเมฆก็ค่อยๆเล็กลง เขาไม่เศร้าแม้ต้องเสียสละหยดน้ำทั้งหมด เพราะเขารู้ว่าการให้ ยิ่งใหญ่กว่าการได้ และใจของเขาก็เบากว่าครั้งไหนๆ เขาลอยขึ้นสูง มองดูโลกเบื้องล่างที่เปลี่ยนไป จากดินแห้งแล้ง กลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยชีวิต เมฆรู้ว่า เขาเพียงเป็นแค่ก้อนเมฆเล็กๆ แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ทันใดนั้น เมฆอีกก้อนก็ลอยมาทักทาย เขาเล่าเรื่องการช่วยเหลือโลกให้เพื่อนฟัง เพื่อนเมฆยิ้มและบอกว่า เขาอยากลองบ้าง การให้ดูจะเป็นสิ่งที่งดงามจริงๆ จากเมฆก้อนหนึ่ง กลายเป็นกลุ่มเมฆแห่งการให้ เขาได้จุดประกายหัวใจของเพื่อนๆทุกก้อน และโลกใบนี้ จะไม่มีวันขาดฝนอีกต่อไป เพราะความเมตตาได้แผ่ขยายบนท้องฟ้า